เดือไม่อยากเป็นคนโปรดไงทำไมยังตื้ออยู่อีกคะตอนที่ 19
หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนั้นราบคาบด้วยโรคที่ไม่รู้จักนะ ส่วนของผมก็เสียหายไป2แห่งแล้ว ประชาชนทุกคนก็กำลังจะตาย คืนปล่อยไว้แบบนี้รับรองได้กระจายไปทั่วทั้งอาณาเขตของแกรเดชีอย่างแน่นอน เราต้องรีบตามหามาตรการแล้วนะครับ สถานการณ์การคืบหน้าของโรคอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนแรกทุกคนก็บ่นว่าก็เป็นแค่ไข้สูงและอาเจียนเท่านั้น แต่พอในวันที่3ก็เลือดพุ่งพรวดออกมาจากร่างกายเลยครับ ต้องทำยังไงดีเหรอครับ พวกหมอเองก็ไม่รู้เหตุผล ดังนั้นอย่างแรกก็ต้องหาสาเหตุให้เจอก่อน ฉันจะลองทำอะไรสักอย่างเพื่อหาสาเหตุดูนะ รบกวนด้วยนะครับท่านแกรลิว
ท่าทางจะเป็นโรคติดต่อที่ติดง่ายและอัตราการเสียชีวิตสูงมาก แถมอาการก็ยังคุ้นมากเลยจริงๆ ฟังดูเหมือนโรคร้ายแรงเลย เพ่เฮ้ย
เห็นหมดแล้วนะ ขอเวลาเดี๋ยว ท่านแกรลิว
เนาะ
เดล ชูชู
ถ้าทานพอ
ฮีโร่แลนด์ เดมมีส่วนที่ต้องรับผิดชอบมากที่สุด
ขออภัยค่ะนายท่าน ไม่นะป้าป๋าหนูเป็นคนเช่าชีเอง เพราะว่าข้างนอกเสียงดังจนนอนไม่หลับ เพราะงั้นน่ะหนูผิดไปแล้ว โชโชไม่ผิดอะถ้าจะดุต้องดุผม อันที่จริงอะผมลักพาตัวชูชูลงมา
ทั้งสองคนจะมาอยู่ด้วยกันไหม
อ่าฮะ
เดม ต่อไปก็อย่าหลงกลล่ะ
ค่ะนายท่าน
ชูชูทางเนี้ยคือไวเคาท์บอนวิล ส่วนทางเนี้ยคือบารอนเอลกา เป็นเจ้าเมืองทางเมืองตะวันออกของแกรเดชี ส่วนเด็กที่น่ารักคนนี้คือลูกสาวของฉันเอง
ชื่อเอลิน่า เดไวล็อกค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุยกันต่อเลย หนูจะอยู่ตรงนี้
น่ารักกันจริงๆเลยเนาะ คุยต่อกันเถอะ ถึงจะไม่รู้สาเหตุ แต่ทุกคนนั้นเสียชีวิตเพราะเลือดไหลออกมาจากทั่วทั้งร่างกายเลย เลือดนองไปทั้งทั่วหมู่บ้าน
เลือดนองไปทั่วทั้งหมู่บ้านราวกับทะเลสาบ โรคดูบิเลต ใช่แล้ว เคยคิดอยู่ว่ามันมาจากที่ไหน
เหตุการณ์ที่เอสเอลาแก้ปัญหาด้วยพลังวิญญาณ จนถูกยกย่องว่าเป็นนักบุญหญิง แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้น โรครูบิเลตนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงกลางเรื่อง สถานที่ก็ไม่ใช่แกรนเดชี แต่เป็นหนึ่งในเขตของฝ่ายสนับสนุนของพระมเหสี โรครูบิเลตแท้ที่จริงแล้วเกิดจากการได้รับพิษเข้าไป ในขณะที่กำลังหาแหล่งกำเนิด พ่อนั้นต้องเผชิญกับเอสเอลาโดยการมอบตัวและถูกตัดศีรษะ จึงทำให้พี่วินดี้ได้กลายเป็นแกรนดิยุคคนใหม่ เป็นเพราะความสามารถล่อลวงจิตใจของเอสเอลา พ่อถูกกล่าวหาและถูกตัดศีรษะเพราะพลังวิญญาณ
ชูชู เป็นอะไรไป ไม่สบายใจตรงไหนหรือเปล่าอะ นี่คาเอล ตามวาเดนหน่อย
ไม่ หนูไม่เป็นไร ก็แค่กลัวนิดหน่อย ชูชูอาจจะเป็นเด็กและยังไม่รู้อะ ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าป้าป่ากับพวกพี่ๆจะป่วยขึ้นมาทำไงอะ เพื่อนๆที่บ้านเด็กกำพร้าจะเป็นไรไหม
ทุกคนจะไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะ
จริงเหรอ ถ้าเขตเสียหายหนักขึ้น จนวังมาแล้วเกิดเหตุล่ะ แล้วถ้าป้าป่าถูกใส่ร้าย หนูจะเสียครอบครัวไปอีกแล้วงั้นเหรอ
ชูชู พ่อจะพาไปที่ห้องนะ คืนนี้นอนกับพ่อนะ
ไม่อะหนูจะไปกับพี่เดล ชูชูของพี่รู้จักพึ่งพาพี่ด้วยเหรอ พี่ดูว่างสุดๆเลย ไม่เป็นไรใช่ไหมชูชู ไม่คิดเลยนะว่าเธอจะกลัวขนาดนี้ วันนี้นอนหนุนพี่เนาะ ถ้าเกิดโรคอย่างพี่ซัดให้ปิวเลย พี่จะคอยกังวลป้องกันไม่ให้โรคเข้าใกล้เธอละ นอนกันเนาะ อันที่จริงฉันเป็นห่วงครอบครัวมากกว่าว่าตัวเองจะติดโรคด้วยซ้ำ ไม่สิ มันไม่ใช่โรคแต่มันคือพิษนี่นา ถึงจะเปลี่ยนสถานที่มาเป็นแกรนเดชี แต่จากความเสียหายแล้ว ก็ต้องเป็นการปล่อยพิษในบ่อน้ำของหมู่บ้านตามต้นฉบับอย่างแน่นอน ยังไงอะเรื่องนี้ก็มีอะไรแปลกไปเยอะเกินไปแล้วอะเรื่องที่เกิดเหตุการณ์เร็วขึ้นกว่าเดิมตั้งหลายปีก็ช่างน่าสงสัย เอสเอลาเองก็ยังเด็กคงจะช่วยอะไรไม่ได้ แล้วทำไมถึงปล่อยพิษล่ะ หรือว่า
เป็นอะไรไปชูชู
พี่ ถ้าหากว่ามีคนถูกใส่ร้าย ใครกันแน่ที่เป็นผู้ร้ายตัวจริง
จู่ๆก็พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็หนังสือไง เรื่องหนังสือที่เพิ่งอ่านมาน่ะ คนแรกที่พูดว่าคนคนนั้นคือคนร้าย ก็แปลว่าคนร้ายตัวจริงเปล่า หรือไม่ก็ คนที่จะได้ประโยชน์ ถ้าหากว่าคนคนนั้นเป็นผู้ร้ายอ่ะ คนแรกที่ชี้ตัวผู้ร้ายนั้นก็คือเอสเอลา ถ้าอย่างนั้นแล้วสถานการณ์นี้ ประโยชน์ก็เป็นประโยชน์กับมเหสี ฆ่าทุกคนในหมู่บ้านเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองงั้นเหรอ เอสเอลาก็จะได้กลายเป็นนักบุญหญิงจากเรื่องโหดร้ายที่สร้างขึ้นมางั้นเหรอ จำไม่ได้เลยว่าอ่านนิยายเรื่องแบบนี้ไปได้อย่างไง ถ้าเหตุการณ์ในต้นฉบับเป็นเรื่องที่ทั้งสองคนกุขึ้นมาและเป็นตัวการในคราวเดียวกัน เหตุผลที่จู่ๆก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเร็ว นั่นเป็นเพราะว่าฉันอย่างแน่นอน เพราะว่าฉันถูกรับเลี้ยงมาในตระกูลแกนดยุค ดังนั้น ชูชูเป็นอะไรไป นั่นเป็นเพราะว่าชิงพลังวิญญาณของฉันไปไม่ได้งั้นเหรอ ต้องทำยังไงอ่ะ เพราะอย่างนั้นก็เลยโจมตีแกรนเดชีที่ฉันอยู่ ต้องทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาได้กันเนาะ ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่จะปกป้องเธอเองนะชูชู คุณหนูติดกับจริงด้วยค่ะ สำเร็จ เล่ามาให้ละเอียดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะฟรัง ไม่อยากเป็นคนโปรดไง ทำไมยังเตือนอีกคะตอนที่20เป็นเรื่องจริงด้วยคุณหนู นี่มันน่ากลัวมาก ถ้าดูว่าเป็นคนแบบนี้ฉันไม่อยากจะตีสนิทเลย แล้วเรื่องเป็นมายังไงกันเหรอ เอ๊ะ กลิ่นนี้ แย่ละ กลายเป็นเรื่องแล้ว นี่อาจจะเป็นกลิ่นอันตรายอะ คราวหน้าต้องระวังสักหน่อย สี ทำไมถึงใสอะ คุณครูบอกว่าให้ซ่อนไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งของคุณหนูให้ดี แล้วคุณหนูจะโดนไล่ออก นี่ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลยค่ะ ดูก็รู้แล้วว่าเป็นของเหลวแปลกๆ ฉันบอกให้ตามน้ำเธอก็เลยรับมาก่อนสินะ ก็ค่ะ คุณครูบอกว่าถ้าไม่ทำให้ดี จะพูดเรื่องที่นินทากับคุณหนู คุณหนูไม่รู้ว่าคุณหนูน่ะให้อภัยฉันแล้ว ไปบอกคุณครูว่าซ่อนเอาไว้อย่างดีแล้ว และถ้ามีอะไรจะสั่งอีกก็มาบอก ให้ไปบอกเธอ เข้าใจแล้วค่ะ นี่มันคืออะไรกันนะ ทำไมถึงต้องมาซ่อนไว้ที่ห้องของฉัน ฉันจะโดนไล่ออกเพราะไอ้ขวดยานี่เหรอ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองใช่ไหม นี่คือพิษของดูบิเลต เหตุการณ์การเสียชีวิตพิษครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในอาณาเขตของตระกูลไกลในยุคที่หลังจากที่รับฉันมาเลี้ยง ถ้าหากพิษนี้คือตัวการถูกพบในห้องของฉัน อย่างน้อยที่สุดก็คือถูกขับไล่ และมากที่สุดก็คือโดนประหารชีวิต แต่คนพวกนั้นยังต้องการฉัน เพราะพลังวิญญาณ ดังนั้นคงไม่ปล่อยให้ฉันตายอย่างแน่นอน หาว่าเอาจุดที่ว่าอย่างน้อยขนาดหนึ่งฉันเคยเป็นบุตรีของแกรนดิยุค และจุดที่ฉันยังเป็นเด็กมาเป็นข้ออ้าง มีความเป็นไปได้มากว่าจะถูกขับไล่มากกว่าถูกประหาร ถ้าหากพระมเหสีชิงตัวฉันไปหลังจากนั้น แม้ว่าวิธีนั้นจะแตกต่างจากต้นฉบับ แต่สุดท้ายฉันจะถูกส่งไปยังตระกูลมาร์ควิดที่นั่นอีกครั้ง ว่าแต่ทำไมถึงไม่ส่งไปอยู่ที่ตระกูลมาร์ควิดตั้งแต่แรก ทำไมต้องเป็นบ้านเด็กกำพร้าด้วย การที่ฉันมาอยู่ที่ตระกูลกาลยุนั้นทำให้ชิงตัวยาก การเอาพิษไปซ่อนไว้ออกปล่อยให้เร็วขึ้นอีกหลายปีงั้นสินะ นั่นอะไรคือเหรอคะ คุณหนู มันไม่ใช่ของคุณหนูนี่คะ ฟรางเอามาให้น่ะ น้ำหอมเหรอ มันยังเร็วเกินไปที่คุณหนูจะใช้เนาะ มันไม่ใช่น้ำหอม อันที่จริงมันคือพิษ แต่ท่านแกรดิโอ ก็จะเป็นแบบนี้สินะ เฮ้ย คูริมาบอกฟรังให้เอามาซ่อนไว้ที่ห้องนอนของฉัน แล้วคืออะไรเหรอคะ ฉันเองก็ไม่รู้ ก็คิดว่าจะไปถามคุณครูอยู่เหมือนกัน คุณหนูจะไปเองเหรอ ให้ฉันไปถามดีไหมคะ ไม่ ยังไงฉันก็จะไปเอง ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู ท่านหญิง นี่ไม่ใช่เวลาเรียนแล้วก็ยังไม่ถึงเวลาเรียนด้วยนะคะ ฉันมาเพราะมีเรื่องอยากจะถาม คุณครู ฉันไม่ชอบให้ใครมาจับก็เลยปัดตามความเคยชิน ขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สัมภาระน้อยขนาดนี้ คิดเอาไว้ตั้งแต่แรกว่าจะรีบออกไปหลังจากที่ปล่อยพิษงั้นเหรอ เอากระเป๋าออกมาทำไมอะว่าแต่จะไปไหนเหรอคะ ไม่ตอบแฮะ ที่จริงแล้วคือว่านี่นะคะ หนูเจอมันอยู่ในห้อง ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้สิคะว่าทำไมถึงมาถามฉัน
เอ๊ะ ไม่รู้เหรอ นึกว่าคุณครูจะรู้
ไม่รู้ค่ะ
พิษนี้ กลิ่น เหมือนกับกลิ่นที่โชยออกมาจากตัวคุณครูเลย
คุณครู แค่เอาไปซ่อนไว้ในห้องเด็กยังทำไม่ได้กันเหรอ ฉัน น่าสมเพชจริงๆ ช่วยไม่ได้เลยนะ
เอ๊ะ จะทำอะไรอ่ะ
รู้ได้ยังไงว่านี่คือพิษ
พระมเหสีสั่งมางั้นเหรอ
ฟราง คะ มาเอาขวดไปแล้วจับแขนไว้
ฟรางเธอ คุณครูจะทำอะไรเหรอคะ กระเป๋า นั่นใหญ่พอที่ฉันจะเข้าไปได้เลย อะไรอ่ะ นี่คิดจะพาลักพาตัวหนูไปตั้งแต่แรกเหรอ เป็นคนที่ไม่ดีเหรอ
คนไม่ดี เธอต่างหากที่เป็นคนไม่ดี เพราะเธอเป็นเด็กไม่ดีที่บังอาจปล่อยพิษ ในแกรนด์ดัชชีทำให้คนตายเกลื่อน แล้วก็หนีไปยังไงล่ะ